Make M A K E ออกเสียงว่า make ใส่ตัว K ด้วยค่ะ make เก่งมาก make ที่แปลว่าทำ แต่ถ้าเกิดมันตามหลังด้วยคำที่มันหลากหลาย ความหมายดิ้นได้แน่นอนค่ะ Make a choice เห็นไหมคะเสียงมันลิงก์ make a choice ถ้าเกิดพูดแบบช้าๆทีละคำ แต่ถ้าพูดแบบธรรมชาติเสียง K มันก็จะมาแตะกับเสียง A กลายเป็น K make a choice make a choice ตัดสินใจหรือว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสิ เช่น ไปยืนอยู่หน้าร้านตั้งนานสองนานเพื่อนบอกนี่จะกลับบ้านแล้วนะ make a choice make a choice อันที่สอง make a comment make a comment แปลว่าแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ เช่นอยากจะบอกเพื่อนไปว่านี่เธอมันไม่ใช่เวลามาให้ความเห็นนะ ไม่มีใครเขาฟังเธอหรอก It's not time to make a comment. It's not time to make a comment. No one's gonna listen to you. ไม่มีใครเขาฟังเธอหรอก Stop making a comment. Stop making a comment. เลิกให้ความเห็นได้แล้ว Make a decision. Make a decision. Decision แปลว่าการตัดสินใจ แต่ถ้าเกิด make a decision ก็คือตัดสินใจนั่นเองค่ะ ความหมายที่เหมือนกันก็คือ decide decide เช่น ยืนหน้าร้านนานแล้วเมื่อไหร่จะซื้อเนี่ย เลือกเอาสักอันสิ ตัดสินใจสิ Hey, you've been here for too long. บอกเพื่อนว่า you've been here for too long. Make a decision. Decide. Buy something or go home. ไม่ซื้อก็กลับบ้านซะเถอะนะคะคำต่อไป make an excuse. Make an excuse แปลว่า หาข้ออ้างนั่นเองค่ะ ป่วยค่ะ ไปทำงานไม่ได้ บอกเจ้านายว่าเจ้านายขาหนูขอลาเป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ
วันที่ 5 แล้วนะคะ
วันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ป่วยจริงๆค่ะ เจ้านายบอก stop making an excuse อย่ามาหาข้ออ้างหน่อยเลย เจ้านายรู้ดีนะคะ รู้ทันว่าอยู่ป่วยการเมืองแน่เลย Make an excuse ออกเสียงค่ะ
Make an excuse.
บางคนเรียนภาษาอังกฤษมานานหลายปีแล้ว แต่พูดสื่อสารแบบเบื้องต้นพื้นฐานไม่ได้ เขาก็พูดว่า อ๋อ ก็แหงแหละก็ครูสอนไม่ดี โรงเรียนสอนไม่ดีหลักสูตรไม่โอเค Stop making an excuse อย่าหาข้ออ้างนะคะคำต่อไป make friends. Make friends ทำเพื่อน เฮ้ย ไม่ใช่ แปลตรงตัวได้ไงเรา make friends แปลว่าการสร้างสัมพันธไมตรี การหาเพื่อนนั่นเองค่ะ เช่นไปเจอคนที่คุยถูกคอกัน แล้วก็เลยแบบ hey, let's be friends. นั่นคือ you are trying to make friends. You are trying to make friends. คุณกำลังพยายามหาเพื่อนนั่นเองค่ะ หรือบางคนเดินเข้าไปในชมรมที่เขาจะแยกเป็นชมรมของนักศึกษานะคะ ก็ไปเห็นสาว โอ้โห สวยมากเลย ขอเบอร์โทรได้ไหมฮะ สาวหันกลับมาบอกว่า I'm here to make friends. I'm here to make friends. ฉันมาเพื่อที่จะมาหาเพื่อน ไม่ได้มาหาแฟน Make a mess make a mess mess แปลว่ายุ่งเหยิงดังนั้น make a mess แปลว่าสร้างปัญหาสร้างเรื่อง หรือทำอะไรให้มันรกรุงรังก็ได้เช่นกันค่ะ เช่นเพื่อนมาเที่ยวห้องเราคำแรกที่บอกเลยว่า you guys don't make a mess นี้พวกเธออย่าทำให้ห้องฉันรกนะ don't make a mess ก็ได้นะคะคำต่อไป make love love ที่แปลว่ารัก ตรงนี้จริงๆ แปลตรงตัวก็ได้นะทำรัก มีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ Make ต่อไป make money money แปลว่าเงิน ทำเงินก็คือหาเงินนั่นเองค่ะ To earn a living. To make money is to earn a living, to work ไม่ได้ work for free นะคะ ทำงานต้องได้เงินค่ะ เช่นอยากจะชมเพื่อนตัวเองว่าอุ้ยเพื่อนฉันนี่หาเงินเก่งนะ My friend is good at making money. She's good at making money. หล่อนเป็นคนชอบหาเงิน เป็นคนชอบทำงานมาก She loves making money นั่นเองค่ะคำต่อไป make a move V E ออกเสียง v v make a move แปลว่า to do something, to take action ทำอะไรสักอย่าง เช่นเวลาในหนังสงครามที่สู้รบตบมือกันนะคะสองฝั่งทหารเนี่ยเขาก็รอให้อีกฝั่งหนึ่งยิงมาก่อนจริงไหม ฝั่งเราก็เลยบอกว่า We are still waiting for the other side to make a move. We are still waiting พวกเรากำลังรอ รอใคร Waiting for the other side. The other side คือรอให้ฝั่งนู้น to make a move ให้เขายิงมาก่อน ดังนั้น make a move ก็คือ to take action, to do something หรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่า to leave, to set off in a trip for traveling ก็คือการออกทริปนั่นเองค่ะ Hey, it's time to make a move. It's getting late. It's time to make a move. It's getting late. เอ้ยออกกันได้แล้วนะ มันสายแล้วเนี่ย ต่อไป make a phone call ทำโทรศัพท์ อุ้ยแปลตรงตัวได้ที่ไหนเรา make a phone call ก็คือ to call somebody, to call someone นั่นเองค่ะ ต่อสายหาใครสักคนหนึ่ง ดังนั้นขอถามทุกคนกักตัวอยู่ที่บ้านช่วงเนี้ยได้โทรหาใครบ้างแล้วหรือยัง Who did you make a phone call to recently? Who did you make a phone call to recently? ตอบค่ะ ตอบได้ไหม ไปเป็นไหม เวลาจะตอบนะก็ I made ถ้าเกิดโทรแล้วใช่ไหมเป็นอดีตกาล I made a phone call to my mom. I made a phone call to my friend recently. อ๋อ เพิ่งโทรไปหาแม่ เพิ่งโทรไปหาเพื่อน เมื่อไม่นานมานี้นะคะ นั่นก็คือ I called. I called นั่นเองค่ะ Make a point. Make a point แปลว่าชี้แจงประเด็นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หล่อนพยายามชี้แจงประเด็นของหล่อนนะ แต่ไม่มีใครเข้าใจเลย She's trying to make a point, but nobody understands her. สามสี่ She's trying to, but nobody understands her. เก่งมากเลยค่ะ Make a speech. Make a speech กล่าวสุนทรพจน์ค่ะ Speech แปลว่าคำพูด ดังนั้น make a speech แปลว่าการให้คำพูด เป็นการกล่าวสุนทรพจน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทุกครั้งที่ท่านประธานมากล่าวคำเปิดงานหรือว่าคำสุนทรพจน์เนี่ย ฉันเลยอยากจะหลับ Every time when the president makes a speech, I want to fall asleep. Every time when the president makes a speech, I want to fall asleep. ทุกครั้งนะคะ every time แปลว่าทุกครั้ง ทุกครั้งที่ when the president ท่านประธาน makes a speech เห็นไหมตรงนี้ kru som ผันเป็น s makes a speech เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยปกติใช้เป็น present simple นะคะ ถ้าเกิดจะเอาชื่อ tense I wanna fall asleep ฉันอยากจะง่วง ฉันอยากจะนอนจริง ๆ เลย และ make สุดท้ายนะคะ make a suggestion. Make a suggestion ก็เหมือน to give a suggestion, to give your advice การให้คำแนะนำนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หล่อนเนี่ยชอบให้คำแนะนำกับคนอื่น แต่หล่อนไม่เคยฟังใครเลย She likes to make a suggestion to others, but she never listens to anybody. ออกเสียงพร้อมกันสามสี่ She likes to make to others, but she never listens to anybody. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ใครที่ดูมาถึงวินาทีนี้นะคะ kru som อยากจะให้ไปฝึกต่อ ไม่อยากจะให้หยุดตรงนี้ พยายาม list คำที่เราเรียนเนี่ยค่ะ เอาใส่สมุดก่อนนะ มาฝึกแต่งประโยคแบบสั้นๆ ง่ายๆ ก่อน ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม หรือประโยคปฏิเสธก็ตาม เขียนลงไปในสมุดก่อน เช่นอยากจะพูดว่าคุณหาเงินยังไง ยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนลงไปในกระดาษก่อน แล้วก็ฝึกแต่งประโยค อาจจะใช้เวลาคิดนานมากๆเลย สุดท้ายแล้วอาจจะได้ว่า How do you make money ใช่ไหมอย่างไรเอาคำว่า how ไว้หน้าประโยคไง How do you make money หรือบางคนประโยคอาจจะไม่ถูกเป๊ะ ก็เขียนลงไปก่อน how you make money อ่ะแล้วก็ฝึกเอาประโยคนั้นอะพูดเป็นประโยคพูด โดยที่เราไม่ดูสิ่งที่เราเขียน How do you make money? How do you make money เอาไปถามเพื่อนฝรั่ง How do you make money? คุณหาเงินยังไงหรอ อะไรแบบนี้ นั่นคือการใช้งานจริงโดยที่เราไม่ได้มานั่งท่องนั่งจำจากสมุดหรือจากตัวอักษรหนังสือนะคะ การใช้จริงเราจะต้องฟรีตัวเอง จะต้องปลดปล่อยตัวเองจากกฎที่เราเคยเรียนมา รู้แหละว่ากฎเนี่ยมันเป็นแบบนี้ แต่พอมาใช้จริงมันอาจจะผิดบ้าง แต่ไม่เป็นไร set yourself free ทำให้ตัวเองเนี่ย เป็นอิสระปลดแอกตัวเองจากความกลัวที่จะพูดผิดก่อน เรื่องของเรื่องคือต้องพูดให้ผิดก่อน พอพูดผิดแล้วค่อยมาแก้ทีหลังยังทำได้ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดออกไปครั้งแรกแล้วแบบปิ้งดีดออกไปถูกหมดเลย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ขนาดฝรั่งเองเขาก็ยังเติบโตขึ้นมากับการพูดผิดพูดถูกจริงไหม ภาษาไทยเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นอยากจะให้กล้าพูดกล้าแต่งประโยคและกล้าสื่อสารนะคะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มชั่วโมงฝึกแต่งประโยคคอร์สออนไลน์ครูส้มนะคะ เพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ ตลอดชีพ ไม่ว่าคุณจะเรียนช้าแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะอยากทบทวนบทเรียนกี่รอบ ฟรีค่ะ เป๊ะเวอร์ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม